แมนยูไนเต็ดคิดว่าอันดับจะกระเตื้องขึ้นมามากแค่ไหนอะในช่วงเนี่ยหลังจากพักเบรกทีมชาติกลับมาเพราะว่าเตะอีกทีก็คือ Monday Night เลย เปิดบ้านเจอเอฟเวอร์ตัน จะมีโอกาสกระโดดขึ้นมาไหม
นี่ขนาดไม่เล่น ขนาดปีนี้ไม่ได้เล่นยูโรป้าเนี่ยมึงยังตีสามเยอะขนาดนี้ไอเวนใช่ไหมสิบนัดเนี่ยตีสามโคตรเยอะเลยนะโอ้โหพูดยากนะแมนยูอ่ะ แมนยูมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบมันเจอทีมหัวตาราง โซนท้ายตารางหรือกลางตารางอ่ะมันเกี่ยวกับว่ามันผมว่ามันหลายๆปัจจัยนะแมนยูอ่ะ วันนั้นน่ะผมนั่งอันนี้ขายของนิดนึงวันนั้นนั่งทำไลฟ์ไอ้นี่ไป ในช่องตัวเองอ่ะ คุยจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็จุดสลบแมนยูผมว่าไลฟ์ของที่ผมทำผมรู้สึกว่าค่อนข้างครอบคลุมระดับหนึ่งนะ ตอนนี้แมนยูอ่ะมันเป็นทีมที่บาง stat อ่ะ ดีมากเลยนะ อ่า pressing อ่าบอลสองบอลยาวอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีนะแต่บางอันก็แย่ใช้คำนี้เลยบางอันก็แย่เช่น การป้องกันลูกเปิดคอร์ส เป็นแบบระดับห่วยอ่ะสิบแปด สิบเก้าเอ้ยไม่ใช่สิบแปด สิบเจ็ดของลีกเลยการป้องกันลูกคอร์สซึ่งก็จะสอดคล้อง กับ ที่เราเห็นว่ามันป้องกันไม่ค่อยดีใช่ไหม เอ่อหรือว่า เรื่องของ จำนวนผู้เล่นในแดนกลางระบบอโมริมมันมีสองคน ถ้าเกิดวันไหนมันเจอ physical เหนือกว่าแบบนี้มันก็จะมีปัญหาเช่น เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดฟอเรสต์หรือเอเวอร์ตันที่เรากำลังจะไปดวลด้วยอ่ะปีนี้แมนยูสำหรับผมมาวิเคราะห์ง่ายนะวิเคราะห์ง่ายกว่าปีที่แล้ว ค่อนข้าง จับจุดได้เร็วอ่ะคือมันไม่ได้หมายความว่าเราเก่งกว่าโค้ชนะแต่เรา อย่างที่บอกอ่ะเราอาศัยดูด้วยแล้วก็อ่านข้อมูลด้วยแล้วก็ฟัง สิ่งที่โค้ชอโมริมเนี่ยเขาบอกหลังจบเกมว่ามันเจอปัญหาอะไรบ้างอ่ะผมรู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างค่อนข้างง่ายนะ ทีนี้พอโอเคเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นตรงเนี้ย เราก็จะสามารถพออนุมานภาพได้แบบประมาณนึงอ่ะเวลาแมนยูเจอคู่ต่อสู้แต่ละนัดหลังจากเนี้ยเพราะเราก็เป็นคนดูพรีเมียร์ลีกใช่ไหมล่ะ ยิ่งถ้าเกิดคุณดูหลายๆทีมด้วยอ่ะคุณก็จะรู้สไตล์การเล่นของแต่ละทีมอ่ะ เอเวอร์ตันเนี่ยแมนยูออกอาการตั้งแต่ pre-season แล้วว่าค่อนข้างแพ้ทาง physical มากตรงกลางนี่ยับเลยก็ต้องมาดูว่า แดนกลางวันนั้นน่าจะทำได้ดีขนาดไหนบรูโน่กาเซ เอ่อแม็กควายเป็นยังไงแม็กควายถ้าลงได้ต้องลงนะเพราะว่าสำคัญมากเอเวอร์ตันมันเอาบอล bomb เข้าไปแน่ฟุตบอลจะเคลื่อนไปที่กีริต ดึงตัวประกบมาแล้วก็ bomb เข้าไปแม็กควายจะได้เรื่อง physical แล้วก็เดลิกผมอยากให้ยืนเซนเตอร์ตัวข้างเพื่อที่จะกระโดดออกมาช่วยตรงกลางเดลิกกับชอต้องช่วยเพราะรู้สึกว่าตรงกลางแม่งเละแน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม็กควายเนี่ย อาจจะต้องรับมือเบโต้นะประกบอย่าให้แม่งพลิกได้ง่ายๆเลย คือพูดยากเว้ยเนี่ยขนาดแค่พูดแค่นัดแรกนะ เจอเอเวอร์ตันแต่ข้อดีคือเล่นในบ้านไงปีนี้สถิติแมนยูเล่นในบ้านก็ แพ้ไปนัดเดียวใช่ไหม อ่าได้เรื่องเสียงชงเสียงเชียร์อะไรต่างๆมาโอเคอาจจะ อาจจะเบียดได้แบบ แบบว่ากุ้มกิ่มกุ้มกิ่มลูกเดียว <laughs> ผมอันนี้ผมเดานะยกเว้นจังหวะมันเข้าฝักจริงๆเอมเบโมคุณย่าอะไรแบบเนี้ย เผลอๆเมาส์อาจจะได้ลงก็ได้ เอาให้มาช่วยตรงกลางอ่ะเออไม่แน่คุณย่า false nine เอมเบโมขวาไอ้เมาส์ยืนข้าง มันจะจะเน้นมาช่วยตรงกลางเพราะตรงกลางแมนยูค่อนข้างเสียเปรียบ เออก็คิดว่าเบียดชนะอืมส่วนที่เหลือเนี่ยผมเร็วๆเลยแล้วกันนะพาเลทเนี่ยจองศาลาได้เลยข้ามเลยพาเลทนี่จองศาลาเลยเป็นบอลที่แพ้ทางที่สุดแล้ว เป็นแบบระดับ top ของพรีเมียร์ลีกตอนเนี้ย ปกติแมนยูเวลามันเล่นที่เซลเฮิร์ตพาร์คอ่ะ ไปไปเยือนสนามเนี่ย มันชอบไปเยือนตอนที่แบบมันมืดๆเว้ยพี่ถ้าเป็นที่บ้านเรามันจะเตะตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไปอ่ะตีสองบ้างตีสามบ้างแล้วพอเวลามันเสมอหรือมันแพ้ เขาก็จะพาดหัวว่าค่ำคืนที่เหน็บหนาวที่เซลเฮิร์ตพาร์ค แล้วก็จะเป็นหน้านักเตะแมนยูแม่งเดินก้มหน้าอย่างเงี้ย ผมยังจำได้เลยแม่งมีอยู่ปีหนึ่งที่แมนยูขนาดแม่ง top form นะ จะชนะอยู่แล้วนะแม่งโดนไอโอลิเซ่ปั่นฟรีคิกนาทีบาป เสมอเฉยเลยขนาดไอปีปีเทนฮากอ่ะ ที่คิดว่า top form ที่สุดนะมันเป็นสนามที่ชนะยากอ่ะเซลเฮิร์ตพาร์คอ่ะ ยกเว้นที่ดวงจริงๆอ่ะหรือแม่งจังหวะเข้าเข้าทางจริงอ่ะแต่ผมส่วนตัวนะผมว่าจองศาลา เอ่อส่วนที่เหลือเนี่ยอ่ะสามนัด ก็จะมีเจอเวสต์แฮมใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเยือนวูฟไอ้สองนัดเนี้ยมันบังคับต้องชนะอยู่แล้วฟุตบอลมันจะต่างกันขนาดไหนมันจะเหนือกันขนาดไหนมันยังไงมันต้องบังคับชนะอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะชนะได้นะคิดว่านะ เออคิดว่าคิดว่าส่วนบอลมัดเนี่ย ไปว่ากันในทีหน้างานว่าจังหวะออกหมัดนั้นใครเด็ดกว่ากัน แมนยูกับบอลมัดเนี่ยมันเหมือนนักมวยท่านผู้ชมมันเหมือนเป็นนักมวยที่ทรงมันคล้ายๆกันก็คือเป็นฟุตบอลครึ่งสนามแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุก
อืม อืม
พยายามจะเล่น pressing ผมก็เคยไปนั่งดูกราฟเว้ยแม่เสียดายมันเอาขึ้นตรงนี้ไม่ได้มันเป็นกราฟเปรียบเทียบเลยนะ ยี่สิบทีมในพรีเมียร์ลีกอ่ะ คุณไม่ต้องไปพูดถึงแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเลยแม่งอยู่บนสุด อยู่แบบบนสุดเลยทั้งแกนแนวตั้งแนวนอนเลยส่วนไอแมนยูบอลมัดสเปอร์เนี่ยแม่งคล้ายกันแม่งอยู่ตรงกลางเลยนะเรียงกันเป็นแบบปะทูเลยนะ แสดงว่ามันเป็นฟุตบอลที่คล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนนักมวยอ่ะ อาจจะชกกันห้ายกแล้วก็นับคะแนนว่าคะแนนใครเดียวกันเหมือนซุปเปอร์บอลน่ะที่มึงชกที่มึงชกไปอ่ะ
อ่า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 
อาจจะเป็นแบบ feel นั้นก็คิดว่าอาจจะเสมอ คิดว่านะอาจจะเสมอที่บ้านดังนั้นนะครับอ่ะผมเดาถ้าเป็นอย่างนี้นะ ห้านัดต่อจากนี้ผมว่าแมนยูชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็จะเก็บได้สิบแต้ม อ่าทุกคนโอเคไหม